ลัคนาราศีตุลในเดือนมิถุนายนนี้นะครับมีดาวย้ายที่ส่งผลทั้งหมด 4 ดวงด้วยกันนะครับแต่ว่าเป็นการย้ายถึง 5 ครั้งนะครับส่งผลกับคู่ครองคนรักของคุณนะครับส่งผลกับความเจริญก้าวหน้าในชีวิตคุณครับส่งผลกับการงานของคุณและส่งผลกับโชคลาภของคุณด้วยครับสวัสดีครับผมอาจารย์เอซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงดาวย้ายในเดือนมิถุนายนนะครับที่ส่งผลกับชาวลัคนาราศีตุลนะครับสังเกตนะครับผมไม่ได้พูดคำว่าราศีตุลนะครับผมพูดคำว่าลัคนาราศีตุลและผมก็ไม่ได้พูดด้วยว่าคุณต้องเกิดช่วงวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรถึงวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะครับเพราะนั่นเป็นราศีเดือนเกิดแบบทั่วไปครับที่นี่ช่องของเราเราดูดวงแบบเจาะจงครับเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ลัคนาราศีของคุณที่คำนวณมาจากเวลาเกิดนะครับไม่ว่าคุณจะเกิดเดือนไหนก็ตามครับคุณสามารถเป็นได้ทุกลัคนาราศีเลยครับดังนั้นคุณต้องรู้ลัคนาราศีก่อนนะครับถ้าคุณยังไม่รู้นะครับสามารถแอดไลน์ @ซินแสครับ @ZINZAE ครับแล้วกดผูกดวงคุณจะรู้ลัคนาราศีของคุณครับดาวดวงแรกนะครับที่ย้ายและส่งผลในเดือนมิถุนายนนี้นะครับก็คือดาวศุกร์หมายเลข6ครับย้ายเข้ามาในตำแหน่งคู่ครองส่งผลตั้งแต่วันที่2มิถุนายนถึงวันที่2กรกฎาคมครับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินและความรักเป็นหลักอยู่แล้วนะครับพอเข้ามาในตำแหน่งคู่ครองนะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับช่วงนี้เนี่ยคุณกับคู่เนี่ยก็จะมีความสวีทหวานแหววกันเป็นพิเศษนะครับแล้วก็มีความหลงไหลซึ่งกันและกันนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับมีความโรแมนติกนะครับอาจจะมีการวางแผนไปเที่ยววางแผนไปเปลี่ยนบรรยากาศวางแผนไปช้อปปิ้งนะครับถือเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับในอีกนัยยะหนึ่งนะครับคุณก็อาจจะได้เงินนะครับหรือว่าคู่ของคุณนะครับก็มีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามานะครับจากงานที่ทำหรือจากสิ่งที่ทำนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับแฟชั่นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับของสวยๆงามๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเรื่องที่สอดคล้องกับดาวศุกร์นั่นเองครับทีนี้นะครับเราสามารถที่จะดูแบบเจาะจงลึกลงไปอีกได้นะครับโดยที่แต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเราเลยต้องใช้ LINE ซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับซึ่งทางผมเนี่ยทำขึ้นมานะครับให้ทุกคนได้ใช้งานได้ฟรีนะครับโดยแอดไลน์ @ZINZAE นะครับผูกดวงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเห็นบาร์โค้ดชีวิตของเราครับทีนี้ตอนผูกดวงอะครับอย่าลืมใส่โค้ด456ด้วยนะครับเพราะถ้าไม่ใส่เนี่ยจะดูดาวย้ายได้เพียงแค่7วันนะครับแต่ถ้าเกิดใส่นะครับจะมีการแจ้งเตือนดาวย้ายนานถึง30วันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นหลักเบื้องต้นที่สมัครแล้วก็ทำงานได้เลยใช้ได้เลยนะครับและยังมีฟังก์ชันอื่นๆที่ใช้ฟรีได้ตลอดไปอีกนะครับฟังก์ชันการเปิดไพ่ฟังก์ชันดูดวงรายวันลองใช้ดูนะครับเป็นระบบที่ช่วยให้ทุกคนวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติโดยที่ไม่ต้องเล่าเรื่องส่วนตัวของคุณให้ใครฟังครับผมจะยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าเรามีดาวศุกร์ย้ายเข้ามาในตำแหน่งคู่ครองปกติแล้วเนี่ยในพื้นดวงของเราทุกคนนะครับก็จะมีดาวที่เป็นตัวรองรับอยู่ดาวตรงนี้แหละครับทำให้เราแต่ละคนเนี่ยมี รายละเอียดที่ไม่เหมือนกันครับหรือพูดง่ายๆก็คือดวงพวกเราทุกคนไม่เหมือนกันเพราะว่าดาวประจำตัวหรือดาวพื้นดวงเนี่ยแตกต่างกันนั่นเองทีนี้ถ้าเกิดมีดาวโคจรเข้ามาในตำแหน่งนี้แล้วเรามีดาวรองรับถ้าเป็นดาวที่ดีหมายถึงดาวที่เป็นคู่มิตรกันกับดาวที่โคจรมามันจะดียิ่งขึ้นครับถ้าเป็นดาวที่ไม่ชอบกันนะครับหรือว่าดาวที่เป็นศัตรูกันนะครับเวลาโคจรเข้ามาเจอกันเนี่ยถ้าเป็นช่องที่ดีนะครับมันก็จะทำให้ผลลัพธ์ออกมาในทางที่ไม่ดีได้เหมือนกันนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าแทนที่จะได้100ก็อาจจะได้เหลือ50อะไรแบบนี้นะครับทีนี้เลข6ดาวศุกร์เนี่ยครับเป็นดาวคู่มิตรกับหมายเลข3ดาวอังคารครับแล้วก็เป็นดาวคู่ศัตรูกับหมายเลข7ดาวเสาร์ครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณมีเลข3อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องดีครับมีโอกาสไปหวานชื่นถ้าใครแต่งงานกันมานานแล้วนะครับหรือว่าเป็นแฟนกันมานานแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะฟื้นคืนกลับไปในสมัยที่เรายังจีบกันใหม่ๆสดชื่นสดใสนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้แต่งงานนะครับก็เรียกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าหลงหัวปักหัวปั๊มเลยแหละครับอะไรแบบนั้นนะครับในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดเป็นเลข7ดาวเสาร์6เจอ7แบบนี้นะครับอันนี้ไม่ดีเลยครับมีโอกาสที่อาจจะผิดใจกันนะครับร้ายแรงเนี่ยก็อาจจะถึงขั้นเลิกลากันได้นะอันนี้ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับก็ขอให้เราเข้าใจดาวแล้วเราก็พยายามทำตัวให้มันไม่เกิดเรื่องขึ้นนั่นเองนะครับอย่าไปโทษดาวนะครับหลายคนนะครับพอรู้แบบนี้ปุ๊บนะครับก็แทนที่จะประคับประคองให้ชีวิตคู่มันดีขึ้นใช่ไหมครับโยนบาปให้มันเลยโยนบาปให้ดาวไปเลยโทษดาวไปเลยนะครับก็นี่ไงที่มันไม่ดีเนี่ยก็เพราะดาวเนี่ยมันย้ายเข้ามาก็เลยทำให้เลิกกันโหทำแบบนั้นก็ใจร้ายกับดาวมากไปหน่อยนะครับการที่เราดูดวงเนี่ยมันเป็นการที่เราเนี่ยวางแผนชีวิตล่วงหน้าได้ครับมันไม่ใช่การที่เรานั่งคอยและเราคาดหวังหรือเราอ้อนวอนให้มันเป็นในสิ่งที่เราอยากให้เป็นหรือไม่อยากให้เป็นนะครับดาวดวงที่2นะครับก็คือดาวพุธครับดาวพุธหมายเลข4จะย้ายเข้ามาในตำแหน่งความเจริญครับส่งผลตั้งแต่วันที่3มิถุนายนถึงวันที่23มิถุนายนครับก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยมันเป็นดาวแห่งการสื่อสารครับมันเป็นดาวแห่งการพบปะผู้คนนะครับแล้วก็เป็นดาวมนุษยสัมพันธ์ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเจาะแจ๊ะซอกแซกนะครับคุยกับคนไปทั่วนะครับทีนี้มันเข้าตำแหน่งความเจริญเนี่ยความเจริญในที่นี้หมายถึงโอกาสในการก้าวหน้าในชีวิตของตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นดาวพุธเนี่ยเข้ามาตำแหน่งแบบนี้ก็แปลว่าเราจะเจริญก้าวหน้าในชีวิตมากขึ้นนั่นเองครับแต่ความเจริญก้าวหน้าในชีวิตมากขึ้นครั้งนี้ของเราเนี่ยนะครับมันจะต้องมาจากการสื่อสารของเราครับมาจากการพูดคุยการเจรจาการต่อรองนะครับทำให้เราเนี่ยได้โอกาสใหม่ๆนะครับได้พบเส้นทางที่เราไม่เคยเจอมาก่อนโดยเฉพาะถ้าตำแหน่งนี้นะครับเรามีหมายเลข2อยู่ครับ4เจอ2แบบนี้จะดีมากเลยครับก็เรียกว่าเป็นดาวคู่มิตรกันนะในทางกลับกันนะครับถ้ามีหมายเลข8อยู่ 4 เจอ 8 อันนี้ไม่ดีเลยครับเขาเรียกว่าเจอคู่ศัตรูนั่นเองนะครับทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงก็ต้องไปดูในระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับไปดูว่าในช่องที่เขียนว่าความเจริญมีเลขอะไรข้างในนั่นแหละครับคือตัวเลขที่มันไม่มีวันเปลี่ยนแล้วมันก็จะเป็นตัวพื้นฐานรองรับดาวต่างๆที่เวลาย้ายและโคจรเข้ามานั่นเองครับลองดูนะครับมันไม่ยากเป็นภาษาไทยอยู่แล้วระบบผมเป็นภาษาไทยหมดถ้าลองทำความเข้าใจแล้วก็กดดูสักนิดนึงนะครับเข้าใจได้แน่นอนนะครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวอังคารหมายเลข3ครับย้ายเข้ามาในตำแหน่งโชคลาภครับแล้วก็ส่งผลตั้งแต่วันที่6มิถุนายนจนถึงวันที่27กรกฎาคมนะครับเลข3เนี่ยเป็นเลขของความมุ่งมั่นเป็นเลขของความพยายามเป็นเลขของการลงมือทำครับพอเข้ามาในตำแหน่งโชคลาภเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภแบบฟุกๆนะครับได้สิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับหรือว่าได้ในสิ่งที่คาดหวัง10แต่ว่าได้มา20อย่างเงี้ยนะครับก็มีความเป็นไปได้นะครับทีนี้มันจะต้องมาจากความขยันครับมันต้องมาจากการลงมือทำมันจะไม่มาจากการที่นั่งเฉยๆนะเพราะว่าเลข3เนี่ยมันคือดาวแห่งการลงมือทำดาวแห่งความมุ่งมั่นนะครับถ้าคุณทำแล้วคุณเต็มที่กับมันมันจะให้ผลลัพธ์แบบที่เกินกว่าที่คุณคาดหวังเอาไว้นั่นเองครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับเลข3เองเนี่ยก็มีดาวคู่มิตรของเขานะครับก็คือหมายเลข6ดาวศุกร์แล้วก็มีดาวคู่ศัตรูของเขานะครับก็คือหมายเลข1ดาวอาทิตย์นั่นเองนะครับถ้า3เจอ6ก็โชคมากขึ้น3เจอ1ก็โชคลดลงเพราะว่า3113เนี่ยมันเป็นคู่ซวยอ่ะคู่ทะเลาะเบาะแว้งนะครับแล้วมันจะได้โชคไหมครับนะมันก็ไม่ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้า3663เนี่ยมันเป็นคู่เสน่ห์เป็นเพื่อนซีกันนะครับมีโอกาสที่ได้โชคมากกว่าเดิมนะครับนะทำ10หวังไว้20ได้50นะครับมีดาวเป็นคู่มิตรอีกอย่างเงี้ยได้เป็นร้อยเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอันนี้อธิบายให้เข้าใจง่ายๆเห็นภาพง่ายๆเนาะต่อไปนะครับก็คือดาวอาทิตย์หมายเลข1ครับย้ายเข้ามาในตำแหน่งความเจริญนะครับส่งผลตั้งแต่วันที่15มิถุนายนไปจนถึงวันที่17กรกฎาคมนะครับในช่วงเวลานี้นะครับก็คุณจะมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับมีความเด็ดขาดมากขึ้นเพราะดาวอาทิตย์หมายถึงผู้นำดาวอาทิตย์หมายถึงความเด็ดขาดดาวอาทิตย์หมายถึงการทำอะไรแล้วเนี่ยมีการตัดสินใจที่ฉับไวเขาเรียกว่าทำโดยที่มีการไตร่ตรองแล้วก็ทำมาเป็นประจำอยู่แล้วนะครับนะก็อะไรอย่างเงี้ยนะเป็นดาวแห่งการมีชื่อเสียงด้วยเป็นดาวแห่งผู้นำนะครับเข้าตำแหน่งความเจริญก็ดีเลยนะครับเราจะโดดเด่นความโดดเด่นของเรานำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้นะครับเราจะสามารถที่จะสร้างชื่อเสียงให้เป็นที่รู้จักได้นะครับระวังอย่างเดียวระวังอย่าเจอคู่ศัตรูคู่ศัตรูของดาวอาทิตย์เนี่ยก็คือหมายเลข3ดาวอังคารนะถ้า1เจอ3เนี่ยความเจริญฮวบเลยเพราะแทนที่จะเจริญรุ่งเรืองนะครับก็กลายเป็นเจริญลงแทนนะเพราะว่ามัวแต่มาทะเลาะกันแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า1เจอกับ5นะครับ5เนี่ยคือดาวพฤหัส1551เนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับถ้า1เจอ5แบบนี้ดีครับความเจริญรุ่งเรืองในครั้งนี้เนี่ยมีผู้ใหญ่มาสนับสนุนช่วยเหลืออีกแรงหนึ่งนะครับก็มีโอกาสที่สำเร็จเป็นไงครับสูงมากนะครับมีโอกาสสำเร็จสูงมากนั่นเองต่อไปนะครับปิดท้ายด้วยดาวดวงสุดท้ายนะครับก็คือดาวพุธหมายเลข4ครับเข้ามาในตำแหน่งการงานนะครับส่งผลตั้งแต่วันที่23มิถุนายนจนถึงวันที่19กรกฎาคมสำหรับดาวพุธนี้นะครับก็ เป็นเรื่องของการสื่อสารที่ผมเพิ่งพูดไปนะพอเข้ามาในตำแหน่งการงานเนี่ยเงียบๆคงไม่ได้งานเงียบๆงานคงไม่เดินนะครับก็มีงานเข้ามีการติดต่อพบปะพูดคุยเจรจานะครับมีการคุยกันเรื่องงานมากขึ้นนะครับมีการติดต่อขายสินค้าหรือบริการระหว่างกันนะครับใครตกงานอยู่ก็มีโอกาสได้งานใหม่ตำแหน่งนี้นะครับเป็นเรื่องของการงานถ้าในช่องนี้คุณมีดาวที่เป็นดาวคู่มิตรของหมายเลข4ก็คือหมายเลข2อยู่อันนี้งานก็ยิ่งดีนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีเลข8อยู่นะครับแล้ว4มาเจอแบบนี้เป็นคู่ศัตรูกัน4884แปลว่ามีการผิดนัดผิดสัญญาคดีความนะครับหรือท่านถึงขั้นฟ้องร้องกันได้นะอันนี้ก็มีปัญหาเรื่องงานก็ต้องระมัดระวังนะครับบางทีเราฟังเรื่องร้ายๆเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปกลัวนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งตีตนไปก่อนใครนะครับก็คือเราต้องรู้ไว้เพื่อที่เอาไปวางแผนนั่นเองนะครับนะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดในเดือนมิถุนายนนี้ครับสำหรับใครที่ฟังแล้วงงนะครับไม่ต้องตกใจไปนะครับผมมีคอร์สเรียนพิเศษนะครับฟรีด้วยนะเน้นย้ำนะครับจะได้ฟังให้จบก่อนนะครับเป็นคอร์สดูใบหน้าครับดูโหงวเฮ้งนะครับเห็นหน้าแล้วรู้เลยว่าดวงเป็นยังไงพื้นดวงเป็นยังไงอย่างนี้ดีไหมครับก็มีคอร์สโหงวเฮ้งเบื้องต้นนะครับก็เรียกว่าเป็น basic พื้นฐานสำหรับคนที่ไม่เคยมีความรู้มาก่อนเลยนะครับก็สามารถที่จะเข้ามานะครับแล้วก็ขอสิทธิ์เรียนฟรีได้นะบอกว่าดูมาจากช่อง YouTube ของซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับก็สามารถที่จะขอสิทธิ์เรียนฟรีได้แอดมินก็อาจจะขอดูหลักฐานการกดติดตามกดไลค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็โชว์สักนิดนึงนะครับนะก็ได้รับสิทธิ์เรียนฟรีมูลค่าของคอร์สเนี่ยก็ราคาหลักพันนะครับแต่ว่าก็มาให้แฟนๆช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตได้ทดลองเรียนฟรีนะครับเรียนออนไลน์นะครับเรียนผ่านทางออนไลน์นี่แหละนะดูที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเดินทางมาก็ได้ครับใช้ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตังค์ครับทั้งหมดที่กล่าวมานะครับก็เป็นภาพรวมของดาวที่ย้ายแล้วส่งผลกับทุกๆคนนะครับไม่ว่าคุณจะเกิดลัคนาราศีไหนก็ตามนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมยังอยากจะย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยยังคงเป็นภาพรวมที่กว้างนะครับเป็นกรอบกว้างๆนะครับรายละเอียดจริงๆเนี่ยไม่ว่าคุณจะลัคนาราศีเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าดวงคุณจะเหมือนกันนะครับสิ่งที่สำคัญคือคุณต้องรู้บาร์โค้ดชีวิตของตัวเองนะครับซึ่งคุณสามารถที่จะดูบาร์โค้ดชีวิตของตัวเองได้นะครับในระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับก็เพียงแค่เพิ่มเพื่อนทาง LINE นะครับ @ซินแส ZINZAE นะครับจากนั้นเนี่ยคุณก็กดปุ่มผูกดวงนะครับแล้วก็ใส่เพียงแค่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับแล้วก็ใส่โค้ด456ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ทดลองใช้งานฟรี30วันนะครับสบายใจได้นะครับระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตของผมเนี่ยไม่มีการขอข้อมูลส่วนตัวนะครับคุณไม่ต้องใส่ชื่อไม่ต้องใส่เบอร์โทรไม่ต้องใส่อีเมลไม่ต้องใส่บัตรเครดิตไม่ต้องใส่บัตรประชาชนด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ไม่มีข้อมูลอะไรที่จะไปตัดเงินคุณได้เลยนะครับเวลาคุณใช้ครบแล้วนะครับคุณก็มีทางเลือก2ทางครับทางเลือกแรกเลยก็คือเติมวันใช้ต่อครับก็จะมีแพ็กเกจให้คุณเลือกนะครับรายสัปดาห์รายเดือนรายครึ่งปีรายปีครับหรืออีกทางหนึ่งนะครับก็คือแชร์ต่อใช้ฟรีครับคุณก็แชร์ให้คนในบ้านของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทนะครับเพราะว่าทุกคนก็จะใช้ฟรีเหมือนกันนะครับไม่มีการเสียเครดิตแน่นอนครับเพราะว่าไม่ขอข้อมูลส่วนตัวอย่างที่บอกไปนะครับที่สำคัญนะครับถ้าคุณแชร์แล้วนะครับเพื่อนคุณได้ใช้ฟรีใช่ไหมครับคุณได้คะแนนสติครับคุณแชร์ไปครบ100คนเมื่อไหร่นะครับคุณสามารถนำคะแนนสตินั้นเนี่ยมาแลกเป็นเงินสดคืนกับผมได้เลยนะครับติดต่อที่ปุ่มติดต่อแอดมินนะครับแล้วก็ขอแลกเงินได้เลยครับในคอนเซปต์ของซินแสเรานะครับใช้ได้สติแชร์ได้สตังค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100%เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์เมื่อเข้าสู่หน้า LINE ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา